จะได้มีการประชาสัมพันธ์ทางสื่อโซเชียลนะคะ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน
วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวในเรื่องของการจัดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำจะทำให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมและในส่วนเรื่องการจัดการแสดงซึ่งจะมีไฮไลท์สำคัญในเรื่องก็จะมีบุคคลสำคัญสำคัญของจังหวัดเนี่ยได้เข้ามาร่วม
ขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นมิติและสีสันใหม่สำหรับเรื่องนี้ผมก็ได้หารือกับผู้ใหญ่
ก็จะมีการแสดงที่สำคัญที่ตอบโจทย์ในเรื่องของเบญจภาคีดนตรีสุพรรณนะคะดนตรี
ประจำปี 2568 นะคะ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 66 เป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดสุพรรณบุรี
มือในการตรวจอาวุธ นะครับ เพื่อที่ตรวจตรา คนที่นำอาวุธเข้ามาในงาน
การใส่ชุดตะเบงมารซึ่งเป็นการประกวดทุกครั้งเนี่ยว่า เพื่อให้ร่วมสมัยนะครับในการแต่งชุดตะเบงและปีนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางอบจได้ ร่วมดำเนินการใน
เมื่อโทรศัพท์ต่างเราก็จะเห็นภาพของพวกท่านนะครับ ไปทั้งทุกสื่อเลยครับ ทั้งโซเชียลมีเดียวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ด้วยนะครับ ต้องขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนครับที่เป็น
ขาดแกล้ว พระฤทธิ์ดังฤทธิ์ราม
เราไซ สุดสิ้น รือมี พระมหาองค์ออกมาชนกับพระยาชัยานุภาพ และช้างส่งทั้งคู่ ต่างตรงเข้าโถมแทงกันทันที เอาฟันพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวา ขาดซบสิ้นพระชนอยู่บน
ครั้งที่สามก็ปลื้มอกปลื้มใจ
เมืองดนตรี สุพรรณบุรี
ไมตรีอารามวงวันนี้สุขตีลื่นลมเฮ้ยเพลงฟ้าเพลงฟ้าเพลงฟ้ามาสุขใจในไทย รักทุกคน
ครับ เรียนเชิญพี่น้องชาวไทยนะครับทั้งที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีและพี่น้องในจังหวัดอื่นๆครับจังหวัดสุพรรณบุรีจัดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับประจำปี 2568 ซึ่งปีนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ 66 ครับระหว่างวันที่ 18 มกราคมถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ครับภายในงานก็จะมีทั้งในเรื่องของการแสดงแสงสีเสียงเพื่อเทิดทูนวีรกรรมสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีการประกวดธิดาดอนเจดีย์และก็มีในเรื่องของการแสดงศิลปะวัฒนธรรมตลอดทั้งงานครับ 15 วัน 15 คืนก็จะมี การจำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับมาชิมมาช็อปมาเที่ยวกันที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับในงานหลักๆนะครับก็จะมีในเรื่องของการแสดงแสงสีเสียงสงครามยุทธหัตถีครับซึ่งมีการใช้ช้างจริงม้าจริงครับมาประกอบฉากกับนักแสดงต่างๆซึ่งตรงนี้ก็เป็นความสวยสดงดงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฉากเรื่องของ แสงสีเสียงต่างๆตรงนี้ก็จะเชิญชวนพี่น้องมาชมนอกจากนั้นครับอีกเวทีหนึ่งที่เป็นเวทีที่เราภาคภูมิใจก็คือการประกวดธิดาดอนครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของการเวทีประกวดนางงามเวทีหนึ่งเลยของประเทศไทยครับผู้ที่ผ่านเวทีนี้ก็สามารถก้าวขึ้นไปสู่เป็นนางงามในระดับประเทศหลายคนทีเดียวนะครับนี้ก็อยากจะให้มาร่วมชมมาร่วมกันเชียร์นางงามธิดาดอนเจดีย์ครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของงานบุญงานกุศลครับคือท่านสามารถที่จะมาร่วม สนับสนุนกิจกรรมของร้านธารากาชาดครับนอกจากท่านจะได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้วยังเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้การทำงานสาธารณกุศล ของกาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีเรานั้นได้ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส ในจังหวัดสุพรรณบุรีต่อไปครับ